สวัสดีค่ะ ช่วงข้อมูลสุขภาพมาแล้ว เป่าผมด้วยลมร้อนหรือลมเย็น ดีต่อสุขภาพผมมากกว่า ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ขาดการไดร์ผมสวยๆไม่ได้เลย คุณย่อมรู้ดีถึงพลังของไดร์เป่าผมไม่ว่าจะเป็นการจัดแต่งทรงสำหรับค่ำคืนพิเศษประชุมสำคัญ หรือแม้แต่แค่เป่าผมให้แห้งหลังสไดร์เป่าผมก็คงเป็นเครื่องมือสำคัญของคุณแต่คุณเคยสังเกตปุ่มลมเย็นบ้างไหม ถ้ายังไม่เคยคุณกำลังพลาดเคล็ดลับสำคัญของการจัดแต่งทรงด้วยความร้อนที่สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากให้กับรูปลักษณ์และความรู้สึกของเส้นผมคุณเลย มาดูกันว่าเป่าผมลมร้อนลมเย็นแบบไหนดีกว่ากัน เป่าผมลมร้อน ลมร้อนจากไดร์เป่าผมของคุณเปรียบเสมือนผู้ช่วยหลักในการเนรมิตทรงสวยด้วยพลังของความร้อน จะช่วยปรับเปลี่ยนโครงสร้างของเส้นผมทำให้ง่ายต่อการจัดทรงตามต้องการ ไม่ว่าคุณจะอยากให้ผมตรงสวยเด้งเป็นลอนหรือเพิ่มวอลลุ่มให้ดูหนามีชีวิตชีวา ผมตรงสวย หากคุณปรารถนาลุคที่เรียบเนียนเงางามลมร้อนจะช่วยคลายลอนหรือคลื่นตามธรรมชาติของเส้นผม ทำให้การใช้แปรงหวีให้ผมตรงเป็นเรื่องง่ายดาย ผมมีวอลลุ่มเด้งสวย แปรงกลมและลมร้อนคือคู่หูที่ลงตัวสำหรับการสร้างสรรค์ผมไดร์ที่ดูหนานุ่มมีวอลลุ่มราวกับเพิ่งออกจากซาลอน ผมหนาหรือหยาบ สำหรับสาวๆที่มีผมหนาหรือหยาบอุณหภูมิที่สูงขึ้นจะช่วยเร่งกระบวนการเป่าผมให้แห้งเร็วขึ้น และยังช่วยให้ควบคุมผมชี้ฟูได้ดีกว่าเดิมอีกด้วย เป่าผมลมเย็น หากลมร้อนคือผู้เนรมิตรูปทรงให้เส้นผมลมเย็นก็คือผู้ล็อกทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทาง เปรียบเสมือนขั้นตอนสุดท้ายที่เก็บล็อกความตั้งใจทั้งหมดของคุณ มอบสุดยอดคุณประโยชน์ของลมเย็นจากไดร์เป่าผม ไม่ว่าจะเป็นผมที่เงางามยิ่งขึ้นลดความชี้ฟูและทรงผมที่อยู่ทรงยาวนาน ปิดเกล็ดผมให้เรียบสวย ลมเย็นช่วยให้เกล็ดผมเรียบสนิทลดความชี้ฟู ทำให้ทรงผมของคุณดูสวยแป๊ะมีประกายเงางาม ล็อกทรงผมให้คงทน หลังจากใช้ลมร้อนจัดแต่งทรงจนได้ที่แล้วการเป่าด้วยลมเย็นจะช่วย ตรึง ทรงผมให้อยู่ทรงนานยิ่งขึ้น เหมาะอย่างยิ่งสำหรับทรงผมที่ต้องการความทนทานเป็นพิเศษและช่วยให้ผมที่มักจะชี้ฟูดูเรียบลื่นขึ้น ปกป้องสุขภาพเส้นผม ความร้อนที่มากเกินไปอาจทำให้อ่อนแอลงเมื่อเวลาผ่านไป การเปลี่ยนมาใช้ลมเย็นในช่วงท้ายของการเป่าผม จะช่วยลดความเสียหายและเพิ่มความเงางามให้กับเส้นผมของคุณ ใครใช้ลมแบบไหนเป่าผมกันบ้างคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ